ในตอนที่ สี่สิบห้า นะครับ เราจะมาเรียนรู้วิธีการใช้งานคำสั่งที่เรียกว่า Scrapbook นะครับ Scrapbook ก็คือสมุดภาพ สมุดบันทึกภาพเก็บไว้เนี่ยครับนะ ซึ่งมันสามารถจะดึงมาใช้ได้ด้วยนะ ไม่ธรรมดานะครับ Scrapbook เนี่ยจะช่วยการทำงานเขียนแบบเนี่ย หรือการที่เรานำโมเดลสามมิติมาแปะในตัว layout นะ แล้วก็ present งานเนี่ยทำให้เป็นมืออาชีพมากขึ้น เหมือน ทู ดี cad เลยครับ หรือทำได้ยิ่งมากกว่านั้นอีกนะครับ เอาละครับ เรามาดูกันเลยนะครับว่า Scrapbook คืออะไรและมันอยู่ตรงไหนครับ Scrapbook เนี่ยอยู่ใน default tray นะ ในส่วนที่เป็น Scrapbook ครับ กด expand นะครับ ขยายปุ๊บ เราจะเห็นนะครับว่ามีขึ้นมาแบบนี้ครับ Scrapbook อ่ะผมยืดนิดนึงนะ คลิกซ้ายค้างไว้ยืดตรงนี้ครับ แล้วก็เลื่อนมานิดนึงนะครับได้นะ อ่ะโอเคครับ เราก็สามารถที่จะเข้ามาดูได้ตรงนี้นะครับ เอาละต่อไปครับเรามาดูตรงนี้ ในส่วนที่เป็นตรงนี้ครับ drop down menu ครับ เราสามารถจะเลือกได้หลายตัวนะ นี่ครับ Arrow นะ โอ้โห ง่ายมากๆนะครับ ในหมวดงาน Arrow นะครับ ก็จะมี Arrow หลายๆตัวอีกนะครับนะลูกศร Arrow คือลูกศรนะครับ นี่อย่างนี้ โอ้โห เลือกได้เยอะครับ แล้วก็เวลาเราเลือกไปแล้วเนี่ย บางครั้งนะครับ เราเจอชิ้นงานที่ต้องการปุ๊บ แล้วมันทีมันเล็กครับ นะ มันเล็ก อ่ะ ยกตัวอย่างเช่น เล็กๆใช่ไหม เอาตรงนี้แล้วก็อยากขยายครับ ก็วิธีการขยายก็ง่ายๆครับ ก็คือดึงตรงนี้มาแล้วก็ขยายกรอบ เห็นไหมครับ มันใหญ่ขึ้น แล้วเราก็สามารถจะเห็นชัดขึ้นนะครับ จากนั้นมาเราก็คลิกครับ ลากมาวางได้ นี่นะครับ นี่คลิก คลิก ไม่ต้องคลิกค้างนะครับ คลิกครั้งหนึ่งแล้วก็มาวางคลิกอีกทีหนึ่ง ก็เลือกได้ครับ arrow นี่ ก็ชิ้นงานเหล่านี้ครับ มันก็จะกลายเป็นชิ้นงานธรรมดาในโปรแกรม layout นั่นแหละ ไม่มีอะไรมากครับก็ทำไว้ล่วงหน้าแล้วนะครับ ก็จะมีตัวรถยนต์นะครับ ซึ่งรถยนต์นี้ก็จะเป็นตัวที่มีกำหนดสเกลได้ด้วยนะครับ นี่เหมาะกับการทำงานนะ เตรียมไว้ก่อนว่าสเกลเท่าไหร่นะครับ มีโน่นนี่นั่นเยอะนะครับ เอาคน people นะครับ ก็หนึ่งต่อยี่สิบ สเกลครับ นะ ก็ปรับได้นะครับ นี่ อ่า เยอะนะครับ ก็หลายคนก็เตรียมไว้ก็ทำได้นะ ทำเองก็ได้นะครับ อ่ะนะครับ ก็เนี่ยนี่คือสิ่งที่ทำไว้นะครับ อ่า มี ที บี Plain อันนี้คือคำอธิบายแบบนะครับ ซึ่งก็เตรียมไว้ก็ดีนะ มันทำให้การทำงานเร็วขึ้นนะครับ ไม่เช่นนั้นเนี่ยเวลาทำงานเนี่ยเราก็ต้องมาพิมพ์ใหม่นะครับ ตลอดเวลาเลยนะครับ จะสังเกตเห็นนะว่าเวลาชิ้นงานเอามาเนี่ยใน Scrapbook เนี่ยบางส่วนเนี่ยมันจะเป็นกรุ๊ปซ้อนกรุ๊ปพอดีผมยังไม่ได้สอนเรื่องกรุ๊ปซ้อนกรุ๊ปเลยนะว่ามันทำงานยังไงนะครับ ก็อ่ะลองดูก่อนเดี๋ยวจะสอนละเอียดอีกทีครับ เวลาเราดึงมาเนี่ยเห็นไหมครับเนี่ยมันจะมีกรุ๊ปซ้อนกรุ๊ปแบบนี้ครับกรุ๊ปซ้อนกรุ๊ปคืออะไรครับ อย่างเช่น ผมอยากจะยกเลิกการเป็นกรุ๊ปนะ ผมคลิกขวาครับ แล้วก็ ungroup มันก็จะเป็นชิ้นส่วนย่อยแบบนี้ครับ ถ้าต้องการกรุ๊ปครับ ครอบแบบนี้ครับ คลิกขวาแล้วก็ make group ประมาณนี้ครับ แล้วก็เราสามารถจะเข้าไปข้างในครับ ดับเบิลคลิกเหมือนกับ SketchUp ครับ เข้าไปพิมพ์นะครับ อะไรก็ได้ เห็นไหมครับ ง่ายๆแบบนี้เลยนะ easy and fun ครับ และนี่แหละครับคือ Scrapbook นะครับ เอามาใช้ในการทำงานนะ ซึ่งสำคัญตรงนี้ครับ Scrapbook เนี่ย ผมคิดว่ามันคือหัวใจนะ ในการทำงานของ layout อันหนึ่งเลยนะ ขาดไม่ได้ครับ เพราะว่าอะไร ถ้าเรามีอะไรที่มันทำซ้ำๆใช่ไหม เราเก็บเป็น collection ไว้ใช่ไหม แล้วเราก็มาสร้างเองของเราถูกไหมครับ Scrapbook ทำให้เราทำการทำงานทำการทำงานของเราเนี่ยให้ง่ายขึ้นถูกไหม ไม่งั้นเนี่ยเวลาทำซ้ำแล้วซ้ำอีกเนี่ยเราเขียนใหม่ตลอดเวลาเนี่ยมันเสียเวลา ดังนั้นนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้ Scrapbook ให้ลึกขึ้นนะครับในตอนต่อๆไป ในคลิปต่อไปนะครับ ผมจะสอนวิธีการ edit Scrapbook เป็นของเรามาใช้เอง แล้วก็เรียนรู้วิธีการสร้างของเราเองครับ และนี่แหละครับคือความสำคัญนะนะครับทำให้งานเร็วขึ้นมากๆเลยครับ